สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง คลิปนี้ขอนำเสนอ มวยคอมพิวเตอร์ยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์ปะทะกับคอสโม อเล็กซานเดอร์ นักชกชาวบราซิล เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันเก้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในรายการ Champion of Champion ทู ที่ Montego Bay, Jamaica ในศึกชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทย รุ่นมิดเดิลเวท กติกามวยไทย ห้า ยก ยกละ สาม นาที พักหนึ่ง เพื่อบ่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฟ้อยไปจมไปแบบภาษาไทยอีสาน พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา หืมมาแล้ว นี่ละเขาละแสนไกลห้อยเป็นจังไดนำสถิติบาดนี้อ๋ออายุยี่สิบสี่กับยี่สิบเจ็ด สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปาดที่โท น้ำหนัก เจ็ดสิบสองจุดสองทอกันเนาะครับเนาะอืม ว่าว่าจังไดคอสโมต่อยมาเท่าใด ต่อยมาเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดครั้งชนะสามสิบเก้าแพ้ยี่สิบเก้า เสมอเก้าเป็นจังไดยกแรกแหกหมานไปซะแล้ว เอาตัวเตี้ยก็เตะซ้ายไปทันแล้วซ้ายผ่านตลอดแม่พุ่นแม่เพราะว่าหมัดว่าเตะไหมเนาะอืม กางเกงแดงแรงฤทธิ์นี่แหละครับอืมยอดแสนไกลเฮาเอายับเข้าหาสันตัวบินลัดฟ้าไปแม่พุ่นแม่ บุ้ยเพิ่นดักศอกแม่ สูงเง่าเข้าดีเป็นยังไงเฮ็ดจังไดขันเง่าๆที่ก็สิตัดขาซะแล้วพ่อแม่พี่น้อง ย่างเข้าหา อืม สูงเท่าใดสูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดสมสิยานซะนี่ โอ้สูงเง่าเข้าดีเด้หมอนี่เออเอาเตะก้านข้อพุ่นแล้วพุ่นเตะเวิร์ด เป็นยังไง ยอดแสนไกลเฮาตอนนั้นก็ ชกมาสองร้อยสามสิบสี่เทื่อบัดเด้ชนะหนึ่งร้อยหกสิบสี่แพ้หกสิบหกเสมอสี่เอาบ่ว่ากันละเว้ย ยอดทนงโพธิรัตน์มีชื่อจริงเสียงจริงเอาเตะขาเบาๆไปก่อน ซ้ายผ่านตลอดมวยอีซ้ายวันเถาะบ้านเฮาเอิ้นนั่นเห็นบ่บาดนี้ตัดแล้ววันนี้เบ้อพกขวัญมาด้วย มาจากหนองบัวลำพูพุ่นแล้วพูดอ่ะเอ้ยตุ้ยขี้โพที่นึงเตะที่นึงตัวขานี่มันคือเง่าแท้อืม ตัดท่อนเนี่ยมันโตทอกันมันก็ได้พุ่นอ่ะโอ้ย ผู้ใดอยาก หูว่าเก็บเท่าใดก็มาเบิ่งเด้อครับเด้ออืม ประมาณว่านั่ง ขี่ยังเหี่ยวบ่ได้พุ่นแล้วพุ่นน่ะขึ้นบันไดก็ยากนี่โดนเตะขานี่พ่อแม่พี่น้อง เอาตอนเขามุมแล้วว่าจังไดออกหรือบ่ออก ออกหรือบ่ออก บ่ออกติบ่ออกก็เตะขาตัวแล้วอืมพุ่น จาไมกาหรือจาเมกานี่มันอยู่แถวใดก็พูดแล้วอเมริกาเหนือพุ่นแล้วครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเคยไปเนี่ยอืม เอาว่าจังไดสิหนีไปไสสิหนีไปไส อยู่แถวทะเลแคริบเบียนพุ่นแล้วเพิ่นว่าอยู่ใกล้ฮาวายหรือคิวบา ว่า โดมินิกันมีหยังเปอร์โตริโอพุ่นแล้วที่แถวนั้นแล้วแถวเม็กซิโกพุ่นแล้วเอาย่างเข้าไปหาซั่นตัว อยู่หูขี้โพทีนึง บ่ย่านก็ตัดขาอีกโอ้ยบาดนี้กาดดีปัญญัง ซ้ำใส่หมวกกันน็อกซั่นตัวพุ่นน่ะมีเตะมีถีบโตมากคือกันเด้นั่นน่ะเถียงอยู่ติเถียงบ่อืม โอ้ยบาดนี้หน้าแข้ง พ่อแม่พี่น้องดังเปาะมาหนึ่งอื้อ โอ้เวลากันแม่พุ่นน่ะ ธรรมดาติ เขามาซ่อมอยู่เมืองไทยไปดิเดี๋ยวนี้หมอนี่ มันเป็นธรรมดากันยังว่าเฮ้ยเอานัก เอ้ยชนะมวยไทยแถวหน้ามาแล้วเดี๋ยวนี่บ่ว่าจะเป็น วันลบอืม เป็นจังไดเออเฮ้อ เออ นพพลนพดลแฟร์เทคก็มี นฤมลพวกหมู่นี่โอ้ย ชนะมาแล้วเด้ธรรมดาติ เอาย่างเข้าหาซะแล้วพ่อแม่พี่น้องอืม อ้าวโต้โต้แถมแถม อืม วันลบสิทธิ์พ่อเล็กนี่ก็โอ้ยแพ้มาแล้วเด้ อืมนำพ้นพี่เคมวยไทยหมู่นี่ อืมเอาว่าจังใด ธรรมดาที่ประวัติหอดนอกกจอน เอ่อจอนเว้นผ้าหมดเด้นักชกฝีมือดีชาวออสเตรเลียไหม แต่ว่าก็เคยไปแพ้ จอริโอเปโตรเซียนพุดอกว่าเพิ่นปะทะมาเออบ่เป็นหยัง เอา มาเจอแสนไกลเฮาในภาคแรกหรือครั้งแรกวันต่อไปในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองโอ้ สักกะโยงแม่มาสั่งเป็นแท้ ปีห้าสิบสามก็ตีกันอีกด้วยเดี๋ยวนี้อืม เป็นยังไงมาขอแก้มือ อ่าสองห้าห้าสองนี่แหละตอนนี้สองห้าห้าสองเนี่ย มีสองห้าห้าสามก็จะมาตีอีกทีหนึ่งเอาเอา สิ่งนี้ไปใส่เตะขานี่แล้วขึ้นเง่าแท้เออ อืมเตะตัดให้มันลงมันก็นำมันขึ้นเง่าแท้วะนะ ท่อนเข้าไป ยกที่สองนี่พ่อแม่พี่น้อง ภาคหลายก็ได้ก็เลยลืมเบิ่งยก แง่เข้าไป แง่เข้าไป มัวแต่ว่าประวัติอยู่เออ นั่นละธรรมดาติ ตอนนั้นเว้ยกำลังโด่งดังยี่สิบสี่ปีเนาะอืม เป็นไงแง่เข้าไปสันตัว ยอดแสนไกลยี่สิบสี่ปีธรรมดาติครับสี่ไฟหลังนี่ตีสี่ทวีปพุ่นดิ สี่ประเทศสี่ทวีปได้แชมป์มาเท่าไหร่ล่ะ อ่าสาม สามไฟหลังเนี่ยโอ้ย สามทวีปก็ได้มาสองแชมป์พุ่นแล้วระดับแชมป์โลกเนี่ยอันนี้ครั้งที่สี่นะถ้าหากอันนี้ชนะอีกเท่าใดบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง เออ สี่ไฟรวดสี่แชมป์สี่ทวีปพุ่นแล้วเพิ่นเขาไปตีล่าแชมป์สันตัว ว่าจังไดถัดมาล่าบ่เฮ้ยหยังอืมศอกนี่ก็แต่แม่นหลายนั่นนะศอกนี่ก็ได้ แม่ไม้มวยไทยก็มีทั้งศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ่งศอกกลับพุ่นแล้ว แม่หลักหลักมันมันเถอะ แม่ไม้มวยไทยโอ้ บ่มีหิรันหวนแผ่นดินบ่ ฝานลูกบวบมู่นั่นน่ะเอา ปานหมอแทกเอ่อเหงือกมู่นั่นเอา ว่าจังไหนบ่เอา หญ้าแง่เข้ามาแง่มา เอา คันแม่นปานเนาะเอ้าเหมือนยกจ้อย เอาเป็นจังไดบัดนี้ยกที่เท่าไหร่นี่ยกที่สาม พ่อแม่พี่น้อง เป็นจังไดโอ้ยโดนบักคำน้อยข่อย อืมเอากรรมการ เอาตีขึ้นสูงก็เก้านี่ไหมพะนะอือโอ้ยถีบแต่ว่ายกภาคที่สองนี่ครับอ่ายอดแสนไกลโดนถีบหน้าแต่ว่าจักกี่ดอกเนี่ย อืมเบิ่งไว้แล้วผู้ใดอยากเบิ่งก็จังว่ากันเนาะครับเนาะ นี่ภาคแรกโอ้ยภาคที่สองโดนถีบหน้าแต่ว่าจักกี่เทือยกละเทือเว้ยหยามกันคักตัวแง่เข้าไปแง่เข้าไปเป็นจังไดโดนถีบสกัดออกมาเด้งดึงดึงโอ้กัดศอกเฮ้อไม่หยัง โอ้ยเบิ่งมาท่านพ่อแม่พี่น้องตีผิดหลักบ่หมุนกี่รอบหนึ่ง <laughs> เจอเอา แง่เข้าไปพูดอะตุ้ยท้องขี้โพอยู่ไส โอ้เอาให้ ขี้หักในมึงดู เอาบังตีบังตีกกหูทีหนึ่งขี้หูตีระบำตัวนี่ แง่เข้ามา เป็นจังไดตัดบ่ตัดบ่ตัดสั่นตัว อืออืมพกขวัญมาด้วยแหมอืมพกขวัญมาด้วยพูดอ่ะเพิ่นสิมาอัดศอกใส่เขาพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ เป็นจังไดบัดนี้ แยกกันยังว่า กรรมการ เอาตีกันซะสัวว่าซั่นนะ จะมันยุได้เนาะกรรมการบอกตีก็ตีพุ่น เอา เป็นจังไดเป็นจังได สิมากัน อืมศอกฟันฟันหน้าเตียวะ สิมางัดแล้วนะ งัดสั่นตัวงัดทั้งงัดทั้งงัดตัวนี่ศอก เอาเงียบเงียบเข้ามา ยู่ออกไปอืม พระยายแก่นี่งัดขึ้นมาหน่อยหนึ่งเว้ย แม่ไม่มวยไทยเขาแต่มันหยังก็มันหยังขี่โพขี่โพเอาขี่ตึกหลบว่าท่านผลแล้วเออโอ้ โอ้ยขี่โพขี่โพกกหูทีหนึ่งขี่โพ ศอกงัดขึ้นไปงัดขึ้นไปอืมพูดอ่ะเว้ยศอกงัดศอกตัดศอกหยังก็ว่าไปซะเต้เออโอ้ทั้งอัปคัดทั้งสอยดาวสอยข้างผลบ้านทั้งเอิ้นสอยดาว อืม ว่าจังไดบ่เตะก็บ้องหูทีหนึ่งขี่โพทีหนึ่ง มาคืออึดเถอะล่ะเฮ้อ มาสั่งเป็นแต่พูดอะ สอยหน้าสอยหลังเอ้ยทัดเข้าไปเสียบเข้าไปหอกพุ่งเข้าไป อืม ห้ามใส่หัวแล้วพูดอ่ะ เอาตัดยั่งยั่ง โอ้ยฮะเป็นหยัง แง่กันไป แง่กันไปบ่ได้หายใจโอ้ยกำลังห่าวยี่สิบสี่ปีกับยี่สิบเจ็ดแม่เออเอ้ยโอ้ยเนาะ ปาดโถมันคืออึดแต่สิลงกับบ่ลง ซ้ายขวาซ้ายขวาปาดโถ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 เสียหลักพ่อแม่พี่น้องพูดน่ะเบ้ยรักษาอาการ <laughs> เอาละยกที่สี่ตัวบัดนี้พ่อแม่พี่น้องยักกับพริบตาเด้อห้ามเข้าห้องน้ำห้ามล้างถ้วยล้างจานห้ามไปเอาลูกเอาเต้าเป็นจังไดก็สร้างหัวมันถอดเบิ่งยกนี่ก่อนเป็นจังไดคือบ่ลงคือลงย่างแต่มัดบ่ลงเตะขาบ่ซะตัว สิไปใส่บาดนี่ยาวอาดลาดเว้ยเป็นเสาโทรเลขล่มแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปทั้งใดบัดนี้ก็จะแม่นสิบสันตัว เอายุติการชกกันยังว่ามึงแพ้แล้วบักลาเอาขอนอนได้จักหน่อย <laughs> มีหมอนบ่เนาะบัดนี้เฮ้อปีเลี้ยงยังสิมานับต่ออยู่บ่ <laughs> โอ้ยนอกใจสิลาบสิขูดโอ้สิรูปสิขาดนำ แต่แม่นเนาะอืมลงยากลงแต่มันอึดแต่มันทน อืม ยังว่าจะไม่กล้าเนาะ อืมมีแลดกินบ่ได้เยอะพุ่นคือทนแท้เออ อ่ะเป็นอันว่า โอ้ยนอนเหงาอาดลาดพ่อแม่พี่น้อง จมหยังบ่นี่เว้าหยังบ่นี่ บ่น่านอกเลยว่าซั่นว่า เพิ่งยกสี่หนึ่งไว้พุ่นนะ อืมก็สิว่าจังได๋ตัวเนาะเอาลุกขึ้นได้แล้ว สโลโมชั่นเบิ่งจังหน่อยอืมกระแทกกระแทกกันไปเอ้ยอัปเปอร์คัตอีกทีหนึ่ง ยังตีท้องขี้โพนี่ละ เตะตัดทีเดียวนี่สันตัวมันคืออยู่ท่อนแท้บาดนี่ ตีหน้าก็แล้วตีท้องก็แล้ว เริ่มเตะขามึงนี่ไว้ <laughs> เตะตัดซะแล้ว สูงดีนัก เรียบร้อยครับโรงเรียน ยอดแสนไกลอืม เป็นนันว่าไปลาเข็มขัดเข็มที่สามนะครับต่อยซีทวีปได้มาสามแคมป์บาทที่เธอธรรมดาที่พูดอ่ะ อืม ดับเบิลยู เอ็ม ซี พูดเลยไว้ เอาจัดไปครับพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ